สวัสดีครับวันนี้ช่องตุ่นตระกูลดั้งฟาร์มนะครับ พามาที่สวนนะครับดำแตงนะครับ ว่าเราจะเอาไปทำอะไรนะครับ ครับ ก็จะพาไปดูนะครับ ช่อง YouTube ครับ นะครับหนุ่มครับ แล้วก็โกโก้ครับ
โกโก้เรียน
นะครับทำงานที่โรลลิ่งนะครับ น้ำหมดเดียวนะครับ เพราะว่า ผมไม่ช่วยครับนะครับ แมนครับเมืองแมนครับ
บอกแม่ลงมาก่อนแม่ลงมาก่อนลงมาด้านแม่ก่อนเพราะว่าพี่ตุ่นแก
แล้วก็ เอาของ ขึ้นรถนะครับ เอาแตงไปขึ้นรถนะครับ
ถ่ายรูปอยู่
แตง
แตงส่งลงแพ็คครับ
ส่งลงแพ็คนะครับ รถส่งลงแพ็ค6 ล้อนะครับ หน้าที่ของเขานะครับ ขับรถทั้งวันครับ ส่งแตงครับ ส่งพริกส่งแตงครับ
แตงเยอะต้อง
เมืองแมนครับ
แตงเยอะต้องขับรถส่งแตงทุกวันทั้งวันเลยนะ
วันไหนเยอะก็ส่งพริกส่งแตงตลอดครับ หน้าที่ครับ
วันหนึ่งใช้ถุงมือกี่คู่
วันหนึ่งใช้ถุงมือกี่คู่ก็ <laughs> ไม่ได้ใช้ครับถุงมือครับ นี่ครับเมืองแมนครับ นะครับพาไปดูครับรถ6 ล้อครับ นี่ครับ รถ6 ล้อครับ แดงนะครับ นี่ครับ ภาพบรรยากาศนะครับ ครับอัน ครับ แล้วก็จะมาดำ แดงนะครับ เอาลงมานะครับ เอาละครับลงมาดำวัวนะครับ นี่ครับ นี่ตัวใหญ่ครับ นี่ครับทุกสิ่งทุกอย่างเราไม่ทิ้งนะครับ มีวัวนะครับ แม่ใหญ่ครับเป็นตันครับ เอาครับ มันจะสู้ผมหรือเปล่าครับทำไมมัน สถานการณ์ย่ำแย่ครับ ผมก็ใกล้ไม่ได้ครับผมกลัวครับ มันจะสู้ครับ สู้กันนะครับ ครับตัวใหญ่ครับ เอาละครับ ครับฝากติดตามช่องนะครับ ช่องตุ่นตระกูลดั้งฟาร์มครับ ครับ สายพันธุ์งัว ที่ประเทศแคนาดานะครับ
เนี่ยคือรถเนี่ย
นะครับโกโก้มาดำเสร็จแล้วครับ ให้ผมขึ้นรถครับ สายพันธุ์น่าจะเป็นสายพันธุ์
มันวิ่งใส่คนอะ
แองกัสนะครับ ซึ่งตัวเมียก็น่าจะเป็นตันนะครับตัวผู้ก็ตันกว่าครับอันนี้มีแต่ตัวเมียนะครับ ครับ สายพันธุ์แองกัสครับ ที่ประเทศแคนาดานะครับ กำลังกินอย่างเมามันนะครับตะวัน ฝูงนี้ไม่มีตัวผู้นะครับเพราะว่า เอาแต่ตัวเมียมานะครับ วัว ที่ประเทศแคนาดานะครับ จากฟาร์มเฮาส์โรลลิ่งนะครับ ฝากติดตามช่องด้วยนะครับตุ่นตระกูลดั้งฟาร์มครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ